ชิงอำนาจเซเลนสกี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเจรจาหยุดรบรัสเซียหักหน้าผู้นำที่ไม่ยินยอมสื่อโลกชี้บทเรียนตะวันตกประเมินปูตินต่ำจากเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 ท็อปวอลได้มีการอ้างถึงสำนักข่าวบลูมเบิร์กโดยคำแถลงของโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ว่ารัฐประหารรอบใหม่อาจเกิดขึ้นโดยมีเป้าหมายเพื่อถอดถอนตนเองออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีของยูเครนนั้น ทั้งนี้ท็อปวอลระบุว่าในความเป็นจริงความกังวลดังกล่าวของผู้นำยูเครนไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญเพราะหลายเดือนที่ผ่านมาผู้เชี่ยวชาญชาวตะวันตกคาดการณ์ว่าหากการรุกตอบโต้ของกองทัพยูเครนล้มเหลวเซเลนสกี้อาจถูกโค่นล้มอันตรายหลักต่อประมุขแห่งรัฐมาจากกองทัพเป็นตัวบุคคลของผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองทัพยูเครนนายพลวาเลรี ชาลุชนีล่าสุดวันที่ 1 ธันวาคม 2566 เว็บไซต์ท็อปวอลได้มีการออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์ในยูเครนและความคืบหน้าในการเจรจาหยุดยิงกับรัสเซียรวมทั้งความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในยูเครนว่าซีมัวร์ เฮิร์ชนักข่าวสืบสวนสอบสวนชาวอเมริกันออกแถลงการณ์ดึงดูดความสนใจซึ่งซีมัวร์ เฮิร์ชเคยมีการตีพิมพ์งานนิทรรศการที่ตั้งชื่อสหรัฐอเมริกาว่าเป็นต้นเหตุของการระเบิดในท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีมหลังจากนั้นทางการสหรัฐเริ่มที่จะหักล้างซีมัวร์ เฮิร์ชโดยมีการเผยแพร่ข้อความผ่านสื่อที่ควบคุมรวมถึงเรื่องที่กลุ่มชาวยูเครนที่เห็นอกเห็นใจต่อเจ้าหน้าที่ของประเทศต่างๆมาถึงที่เกิดการระเบิดบนเรือยอชต์ปัจจุบันซีมัวร์ เฮิร์ชอ้างเจ้าหน้าที่นิรนามในวอชิงตันกล่าวว่าการเจรจาหยุดยิงได้เริ่มต้นขึ้นแล้วระหว่างรัสเซียและยูเครนการเจรจาเหล่านี้ดำเนินโดยหัวหน้าเจ้าหน้าที่ทั่วไปของกองทัพยูเครนและรัสเซียนั่นก็คือวาเลรี ชาลุชนีและวาเลรี เกราซิมอฟในเวลาเดียวกันชาลุชนีกำลังเจรจากับรัสเซียโดยไม่ได้รับความยินยอมจากประธานาธิบดีเซเลนสกี้เพราะตะวันตกได้มีการชี้แจงกับเซเลนสกี้อย่างชัดเจนว่าหากเขาไม่ตกลงที่จะเจรจากับมอสโกก็จะมีคนอื่นทำการเจรจากำลังดำเนินการโดยคำนึงถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแนวหน้าฝ่ายรัสเซียเข้ารับตำแหน่งที่เคียฟต้องรับรองเขตอำนาจศาลของรัสเซียในไครเมียและดินแดนของภูมิภาคดอนบาสซาโปริเซียและเคอร์ซอนภายใต้การควบคุมของรัสเซียยูเครนพร้อมดินแดนที่เหลือสามารถเข้าร่วมนาโตได้โดยคำนึงถึงข้อเท็จจริงที่ว่าพันธมิตรจะไม่ประจำการกองทหารและโจมตีอาวุธในดินแดนยูเครนเฮิร์ชได้มีการระบุอย่างไรก็ตามทัพวอได้มีการทิ้งท้ายข้อความว่าจนถึงขณะนี้ทั้งมอสโกและเคียฟยังไม่ได้มีการตอบกลับอย่างเป็นทางการต่อสิ่งพิมพ์นี้ของนักข่าวชาวอเมริกันชาติตะวันตกกำลังเริ่มกำจัดม่านของการโฆษณาชวนเชื่อต่อต้านรัสเซียและค่อยๆยอมรับความจริงที่พัฒนาขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศจำนวนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากความล้มเหลวของการรุกตอบโต้ของกองทัพยูเครนในปัจจุบันมีความสงสัยอย่างมากเกี่ยวกับความสามารถทางทหารของยูเครน นอกจากนี้การคาดการณ์เกี่ยวกับการล่มสลายของเศรษฐกิจรัสเซียก็เกิดขึ้นในทางกลับกัน เพราะกำลังเติบโตขึ้นไม่ใช่ล่มสลายที่ไม่เป็นความจริงอย่างที่บางฝ่ายคาดการณ์นักข่าวชาวเยอรมันจากไดไซชี้ให้เห็นในความสนใจกับอีกแง่มุมหนึ่ง นั่นก็คือพฤติกรรมของผู้นำของรัฐที่ขัดแย้งกัน มีการตั้งข้อสังเกตถึงความกังวลใจและการระคายเคืองอย่างต่อเนื่องของโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ในทางกลับกันประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจในตนเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์ออนไลน์ล่าสุดในการประชุมสุดยอด G20 เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน ความแตกต่างในพฤติกรรมนั้นค่อนข้างเข้าใจได้ ปัญหาของประธานาธิบดียูเครนกำลังเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่กองทัพและเศรษฐกิจรัสเซียกำลังแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จ ซึ่งสะท้อนให้เห็นในพฤติกรรมของวลาดิเมียร์ปูติน ซึ่งความมั่นคงและความแข็งแกร่งของรัสเซียยุคใหม่ส่วนใหญ่เกิดจากการกระทำของชาติตะวันตกที่ครั้งหนึ่งเคยประเมินเครมลินต่ำไป